สวัสดีครับบ่าวบอยคนใช้ Channel ครับมื้อนี้พาแม่มาหาเลาะเบิ่งเห็ดครับผม นี่ครับแม่เห็นแล้วครับ
เฮ็ดตะโลจ้า
ครับผมเห็ดตะโลครับ
เออ
แม่สวัสดีนะ
สวัสดีจ้าพี่น้องป้องไป
ฝากนี่เด้อครับ
พากันมาหาเก็บเห็ดมาเก็บแล้วพี่น้องเด้อ
พี่น้อง
เออเก็บมาเห็ดอันตะโลก่อน
นี่ครับดอกหนึงบ่าวบอยเห็นแล้วครับ ผมพี่น้อง เนี่ยครับมาหาเห็ดตะโลแล้วครับ ผมวันนี้ครับ
เห็น สิบ่ได้กินบ
ครับผมพี่น้อง
่
ครับผม ครับผมลุ้นกันครับพี่น้องครับ พี่น้องเบิ่งคลิปเราก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังแรงใจให้บ่าวบอยนี่เด้อครับผม แม่เห็นอีกแล้วครับผม นี่เด้อครับดอกหนึงครับผม นี่ครับพี่น้องครับ
คอยเหยียบจ้ะ
แม่ย่างไก่ครับ นี่ครับผมพี่น้อง ตาโลครับผมพี่น้อง
ตาด่างเขาเอิ้น
แสบเด้อครับผมพี่น้องครับ นะครับผมพี่น้องครับ หาเห็ด ไปป่นครับผม ย่ำกระแสบเด้อครับผมเห็ดตะโลครับผมพี่น้อง นะครับผมพี่น้อง เห็นอีกแล้วครับ เอาเด้อครับผม เอาขออนุญาตบาดคำครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับอีกดอกนึงครับผมพี่น้อง ครับผม เห็ดตะโลครับผมพี่น้องครับ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับอีกดอกนึงครับ พี่น้องเข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังแรงใจให้บ่าวบอยนี่เด้อครับผม บ่าวบอยเก็บก่อนครับผม นี่ ขาครับ ขาเห็ดครับแต่ว่าเขากับปาดดินออกครับผม ครับ ครับก็ไปล่างอีกเทื่อนึงครับผมพี่น้อง ครับผม เอา ต้ม แล้วก็พอต้มแล้วก็ เอาเห็ดเป็นเครื่องย่ำครับผมพี่น้องใส่เครื่องย่ำครับเห็ด พี่น้องกินเบิ่งเด้อครับผมคันมีโอกาส ไปพ้อเห็ดนะครับผมพี่น้องครับ นี่ตลกครับผมพี่น้อง นี่ครับขาวครับ อันนี้แซ่บที่ได้ครับนี่ผม ครับให้มันเกิดไหมครับผมพี่น้อง <laughs> ครับเอาไปล้างแซ่บครับผม ยำปอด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 เลยครับผมพี่น้อง เอาตรงนี้ครับผมพี่น้องครับ นี่อยู่บ่ล่ะแม่
นี่ท้องอัน
ปาดขาก่อนครับผมพี่น้องบ่ได้เอาขากล้องมานำครับ ครับผม จับเอาถือเอาละครับผมพี่น้องครับ นะครับผมเห็ดวุ้นครับเห็ดวุ้น <laughs> เห็ดวุ้น
เป็นวุ้น
เป็นวุ้นครับผม เป็นวุ้นแต่ว่าแสบเนาะแม่เนาะ ตะกี้บ่าวบอยกินบ่เป็นนะครับผมพี่น้อง เพราะว่าได้กินแล้วติดใจเลยครับ แซ่บอีหลีครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้ เข้าดงเข้าป่าครับพี่น้องมาเลาะเบิ่งเห็ดครับเก็บเห็ดนำบ่าวบอยครับผม ฝากเป็นความฮักความแพงครับ ขอความฮักความแพงจากพี่จากน้องนี่เด้อครับผมนะครับแม่กำลังเก็บครับผม โอ้นี่ดิแม่ จุ่มนี่ นะครับผมพี่น้องครับ จุ่มนี่แห้ง อันนี้เลยครับผม ครับ แม่ก็เอาอยู่นี่ครับ อยู่ข้างกัน ตรงวัดป่าครับผมมื้อนี้ครับ ครับผมป่าขาครับฝนกระตกเล่น มื้อนี้ฝนกระตกเล่นเมิดมือเลยครับผมพี่น้องตั้งแต่มื้อคืนเนี่ยครับผมพี่น้องครับ ตกแห้งอยู่เด้เนาะแม่เนาะ มื้อคืนนี่แม่
แห้งอยู่ตกเด็ด
นี่ครับผม โอ้ย ไปจับมือเดียวแล้วครับผมพี่น้อง บ่าวบอยบ่ได้เอาขากล้องมา
เป็นไป แต่ละคือมันแม่นมากคือเห็นดอกมันบัว
มันตาลายป่ะ
บ่มา แม่น
คนละมองวะ
เออ มองมองตรงตรง
นี่ครับผม คอยเก็บครับผมพี่น้อง บ่าวบอยกับแม่ขี่รถเขามานี่กะ พี่น้องเพิ่นขี่รถออกไป3 คันพุ่นได้ครับผมพี่น้อง กระเจ้ามาหาครับกระเจ้ามาจะเสาครับผมพี่น้อง
นี่เฮ็ดพี่น้อง นี่มันเหงา พี่น้อง
นี่ครับ นี่ครับผม
หาไปเรื่อยๆมันก็บ่อึด
มันมีอยู่แล้วครับผมพอดีกินครับผมพี่น้องครับ สมอยากมาอยู่ครับผมพี่น้อง
คุณแม่อยากมาอยู่ตัวอันบ่มีผู้พามาอัน
มา
ตัวอันว่าเมือง
บ่ส่วนเว้ย
ว่านี่ก่อนโอ้บอยก็อยู่ไว้นานมันจะได้ถามเขาโลก ส่วนไปเบิ่ง
อยากมาจะโดนแล้ว ตอนที่ว่ายกสะดุ้งนะเขาเจ้าได้อู้ได้หลายอีหลีเลย เขาเจ้าได้เป็นตาบ้านที่คุณเขาเจ้ามาเอานะ เจ้าได้ว่าได้เป็นตาเนี่ยเขาเจ้าไปเอาดงมักบั่มบ่ ดงมักบั่ม
เราอยากไปเราก็ยายซ่อนโอ้ปล่อยนางมา ไม่รู้ค่ะ
นะครับผมพี่น้อง ลุ้นกันไปยาวๆครับพี่น้องครับ บ่มีครับผมพี่น้อง ไม่มีแล้วก็ไปที่อื่นครับ แม่บ่แม่นมันออกอยู่รถจ่ายทั้งทางหนทางหู
ไปค่ะ
ปาดแม่เห็ดกอ แม่เห็ดกอแม่
แม่กับพี่แกงใส่กันมือมันแสบอยู่เลย
ปาดพี่น้องเบิ่งเห็ดกอใหญ่ครับ ปื๊ดพี่น้อง โอ้ครับผมพี่น้องคุณนะครับ
โอ้ยจะสอนมันเปื่อย
แคปเจอร์ครับผม บ่าวบอยเห็นอีกแล้วครับดอกหนึ่งครับ โอ้สองดอกครับ ครับผมพี่น้องครับเห็ดตะโลครับดอกงามๆเลยครับผมพี่น้อง สองดอกสามดอกครับผมผมนะครับ เอาไปล้างดินออกดีๆครับผมพี่น้อง
เห็นอยู่บ่
เห็นซองอัน
เห็นสองดอก เห็นสองดอก
นะครับแม่ก็เห็นแล้วครับผม
สองดอก
ไป โซ่นี่ อู้ดอกเป็นไงเลยครับผมพี่น้อง นะครับ ห้อยคนเคียเนาะพี่ ห้อยคนเคีย ผมอยากได้อันนั้นมันน่ะนะ
โอ้ยมัน
<laughs> คุยมัน
แซ่บเลย
แซ่บ
มันปุดปุด
นี่ครับเด็กเห็นแล้วเด้ครับแนวบ่าวบอยอยากได้ครับผมพุ่นนะครับพี่น้อง
แนวอยากได้บ่
นี่ครับ
โอ้โห
ครับ โมเมนต์บ่าวบอยบอกออกเด้อครับอันเขาเจ้าเอิ้น
น้ำมันแก่มันขึ้น
เขาเอิ้นอีหยังมันก่อ
เกสรมันบ่จัก
เกสรเขาเอิ้นเกสร
ขามันเอิ้นมันแก่
เอิ้นขามันครับผมแต่ว่า
น้ำมันแก่
บ้านเขาก็เอิ้น
เป็นขาพี่น้องเอ้ย
อิหยังก็เอิ้นคุยมัน
เออ คนหน้า
<laughs> บ่ได้บอกลามกเด้อพี่น้อง
ค่อยมันเอิ้นไปสลัด
น้องเพิ่นก็เอิ้น
ถือสาแท้
ครับครับ มือบ่าวบอยก็ดำดำ ปิตะเบียครับผมพี่น้อง นี่ ปาดออกครับผมพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับผม ปนใส่ปลานี่แห้งแสบนะผู้เฒ่ามาปนใส่ปลา
คนใส่กบใส่ปลา
ใส่กบใส่ปลาครับ
ไปที่เชียงให้ คนนี่นะ
จังมันมีทางนี้มันสิบ่มีดอกหน่อยเนาะดอกกลมมันเนาะ น้องเห็นบ่ครับผม เห็นอยู่บ่แม่ เห็นอีกแล้วบ่ โอ้ ผู้เฒ่าตาดีก็เด็กน้อยครับผมพี่น้อง
โอ้ยมันอยู่ เห็นเห็น
นะครับแม่จิ้มเอาจิ้มเอาครับ
มันหาบ่หนาไปเฮ็ดอะไร
เนาะมันกะขาวเนาะ
เออ
ข้างในนี่เด็ดแม่มันยังมาเบิ่ง มันมีอีกบ่ข้างใน ไปครับผมพี่น้อง มนมนครับมนมนมนครับพี่น้องครับ โอ้ บ่บอยเห็นเหรอครับ
ตากฝนตากแดดกันเด้อพี่น้อง
อันไหนก่อนแม่ เอิ้นพี่น้องไม่เบิ้ง
ตากฝนตากแดดนำกันเด้อพี่น้อง
ฝนกำลังตกครับผมพี่น้องครับ แม่ว่ามาตากฝนตากแดดน้ำกันมาสันครับผม
<laughs> ทั้งฝนทั้งแดด
นะครับ ฝนทั้งแดดใส่กันครับ นี่ครับผม
ผมตากแดดลุยป่าลุยดงตัวจังสิได้กินพี่น้องเลย อีสานบ้านเฮาพอปานนี้ล่ะ บ่คือคนอยู่ในกรุง สำบาย ดอกนึงพี่น้อง
คนอยู่ในกรุงเพิ่นก็ดิ้นรนคือกันกับเฮานั่นล่ะ
ดินร่อนคนละแบบ
ดิ้นรนคนละแบบละครับผมพี่น้องเพิ่นก็หาอยากหากินคือกันครับเลี้ยงครอบครัวครับ ใช่ไหม จุ่มใหญ่ๆมีบ่
โอ้
ถ่าย มาถ่ายทำครับวันนี้มาถ่ายทำ เก็บเห็ดครับ ว้าว
อันนี้ก็เกิดมาแล้วนะ
ตะหมอบเอาย่างคัก ครับผม
นี่
ครับผมพี่น้องฝาก พี่น้องเบิ่งคลิปแล้วก็ ฝากเป็นกำลังแรงใจซอยกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวบอยนี่เด้อครับผม ครับดอกนึงครับผมพี่น้อง ครับอีกครับผม
ก้อนตัวนี้ล่ะ
มันออกข้างก่อนครับผมพี่น้อง ชุบนี่ โอ้นี่เดดอกนึงเกิดอยู่กลางห้างเลยครับผมพี่น้อง นะครับ
กลางป่า ข้างกระดึงเพิ่นหันหลัง
น้องเพิ่นย่างเขาจะดงครับ พี่น้องเก็บไปขายกันหลายเด้อครับผมพี่น้อง น้ำตลาดแรงตลาด แรงเนี่ยเนาะแม่เนาะ พี่น้องเพิ่นก็หา เก็บเห็ด ตะโลนี่แหละครับผมไปขายน้ำตลาดแรงครับ ครับผมพี่น้อง เพิ่นก็ ซื้อกินดีครับผมพี่น้องครับ ฝากคลิปนี้เป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องเมื่อสุขุสุขคนครับ สำหรับพี่น้องที่สู่เวียกสู่งานครับ พี่น้องที่เฮ็ด กำลัง เฮ็ดหน้าที่การงานครับบ่ว่าสิเป็น อาชีพ แต่ละอาชีพครับผมบ่าวบอยเป็นกำลังแรงใจ ให้พี่ให้น้องเมื่อสุขุสุขคนเด้อครับผม ครับผมบ่าวบอยก็ได้แน่แล้วครับ หาไปเรื่อยๆครับผมพี่น้องครับ นี่ครับอีกดอกนึงครับเห็นแล้วครับ บ่าวบอยกะเว้าบ่เก่งปานใดครับผมกะขออนุญาตบายคำเด้อครับผม คำเว้าใดวาจาใดบ่เว้าบ่ม่วนนวลหูบ่ถึกหูพี่ น้องกะ กราบขออภัยเด้อครับผมพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผม พบพ้อกันคลิปหน้าครับ บ่าวบอยขอตัวหาเห็ดก่อนเด้อครับผมพี่น้องครับ ขอพี่น้องร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮง คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับ แม่บ๊ายบายแน่ นะครับ <laughs> ไปแล้วครับผม หาเห็ดนำกันครับผมพี่น้องครับ